สวัสดีครับทุกคนครับ ในคลิปนี้ผมจะยกตัวอย่างการนำเอา OpenAI มาประยุกต์ใช้ร่วมกับ Excel สถานการณ์สมมุติตอนนี้อย่างเช่นผมมี 1 โฟลเดอร์นี้ทุกคนครับ และใน 1 โฟลเดอร์นี้ก็จะเป็นไฟล์ Excel XLSX ทั่วๆไปทุกคนครับ อาจจะมีไฟล์เดียวหรือหลายไฟล์ก็ได้กี่ไฟล์ก็ได้ สมมุติว่าผมต้องการรันมาโครที่ไฟล์นี้ใส่คำว่าโอเคเข้าไปในช่อง A1 ซึ่งต้องการเอาคำว่าโอเคเนี่ยครับทุกคนครับไปหย่อนลงไปใน book ต่างๆอัตโนมัติ ซึ่งโดยปกติแล้วผมก็ต้องไปนั่งเปิดไฟล์ทีละ book ขึ้นมาแบบนี้ถูกต้องไหมครับ แล้วหลังจากนั้นก็หย่อนคำว่าโอเคเข้าไป แล้วในบางกรณีบางทีอาจจะมีหลายชีตด้วย แล้วผมก็ต้องมานั่งใส่ข้อมูลแบบนี้ไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าช้าเสียเวลาทุกคนงานแบบนี้ใช้มาโคร VBA ดีกว่าครับ นี่ขนาด book 1แค่ book เดียวทุกคน แล้วถ้ามีเป็นร้อย book ล่ะ อันนี้ผมขอ don't save ไปก่อนนะครับ book 2 book 3 book 4 ก็แล้วแต่นี่คือสมมุติสถานการณ์ขึ้นมาทุกคนครับ และมีอีกหนึ่งกรณีทุกคนครับสำหรับคนที่ใช้ Power Query แล้วต้องการนำเอาไฟล์เหล่านั้นใน1โฟลเดอร์ไปใช้งานพร้อมกัน หลายๆ ครั้งข้อมูลที่อยู่ในไฟล์เหล่านี้ครับ หัวตารางมันไม่เหมือนกัน ทุกคนอาจจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ หรือข้อความที่หัวตารางไม่ตรงกันไม่เหมือนกัน แต่ข้อมูลไส้ในก็จะเป็นข้อมูลชนิดเดียวกันทุกคนครับ คลิปนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นด้วย อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนี่คือ ID นี่คือ name นี่คือ age แล้วผมต้องการนำเอา 3 หัวตารางนี้ทุกคนครับ หย่อนเข้าไปใน book 1 book 2 book 3 ให้เหมือนเหมือนกัน นั่นก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ และผมจะเริ่มต้นอย่างไรดี แน่นอนถ้าผมเขียนโปรแกรมเองทั้งหมดเริ่มต้นเนี่ยไม่ไหวแน่ทุกคน ผมก็เลยนึกถึงตัวช่วยนั่นก็เลยเป็นที่มาของ OpenAI ทุกคน ในส่วนขั้นตอนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามผมมาได้เลยครับ สเต็ปแรกทุกคนผมเปิด OpenAI ขึ้นมาแล้วก็ตั้งคำถามประมาณนี้ทุกคนครับ ต่อเนื่องกันมาจาก EP 1 EP 2 กันไปเลย และนี่ก็คือผลลัพธ์ทุกคนครับ นี่คือตั้งต้นได้เลยทุกคน ผมก็ค่อยเลื่อนให้ทุกคนเห็นความจริงคร่าวๆนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกคน ผมขอคลิกปุ่ม Copy ตรงนี้ดีกว่า แล้วขอย่อหน้าต่างตรงนี้ลงไป หลังจากนั้นก็ไปเปิด Excel ขึ้นมา แล้วก็อาจจะเซฟไฟล์เป็น Excel Macro Enable Workbook แล้วไปที่ Developer Visual Basic หลังจากนั้นไปที่ Insert Module แล้ว Ctrl V ลงไปทุกคนครับ แล้วหลังจากนั้นผมจะลองทดสอบรันดูเลยทุกคน แต่ก่อนที่จะรันทุกคนครับ ผมแนะนำว่าไฟล์เหล่านั้นปิดลงไปก่อนอย่าเปิดขึ้นมานะครับ เพราะเดี๋ยวคำสั่งเหล่านี้จะไปเปิดปิดไอ้อัตโนมัติทุกคนเห็นคำสั่ง Open ไหมครับ เห็นคำสั่ง Close ไหมครับ เห็นคำสั่ง Save นี่คือทุกอย่าง OpenAI ส่งมอบมาให้แบบนี้เลยทุกคน ผมจะลองคลิกไปที่ Run แล้ว Run 1 2 3 ทุกคน เขาบอกว่า name argument not found compile error Error ผมตอบโอเคไปก่อน แล้วทุกคนตั้งข้อสังเกตเขาจะบอกว่าแถวๆนี้มีปัญหาอยู่ แสดงว่านี่คือตัวแปรที่ไปรับค่าอะไรมาครับทุกคนครับ รับค่าที่อยู่ของไฟล์เหล่านั้น แสดงว่าตัวแปรนี้ถ้าลองพิจารณาดูแล้วน่าจะหมายถึงไฟล์อันนี้มากกว่าถูกต้องไหมครับ ส่วน Open ตรงนี้ทุกคน มาดูวิธีการเอาชีวิตรอด ผมทำแบบนี้ผมคลิกลงไปตรงนั้นแล้ว Backspace ทุกคน หลังจากนั้นเคาะ Space Bar อีกครั้งหนึ่ง สังเกตไหมครับ นี่คือคำสั่งที่ OpenAI ส่งมอบมาให้ผม บางทีอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ 100%แต่ผมใช้ทักษะการช่างสังเกตและก็ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา ในส่วนของ Visual Basic ที่เป็นพื้นฐาน เข้ามาช่วยแบบนี้ได้เลยทุกคนครับ Microsoft Excel บอกว่าอะไรครับ คุณต้องใส่เป็นคำว่า file name นั่นคือหมายถึงส่วนขยาย ผมก็ลองพิมพ์ตามเขาไปเลยทุกคนครับขอเป็น F ตัวใหญ่ แล้วก็ใส่คำว่าอะไรต่อครับตรงนี้ครับ name ตามนั้นเลยทุกคน เดี๋ยวผมขอซูมให้เห็นจ่าๆดีกว่านี่ครับ นี่เขามีguideline ให้ผมสังเกต ผมก็พิมพ์ให้ตรงกันแค่นั้นเอง แสดงว่าการประยุกต์ใช้ต้องมีพื้นฐาน VBA Excel อยู่บ้างแล้วทุกคนครับ นั่นคือความจริง หลังจากนั้นผมขอคลิกปุ่ม Reset แล้วผมขอไปที่ชื่อโฟลเดอร์ตรงนั้นก่อนทุกคนเลือกตรงนี้แล้ว Ctrl C Copy แบบนี้มาครับ แล้วกลับมาที่ Visual Basic ของผมตรงนี้แล้วไปที่ Run คลิกปุ่ม Run ตรงนี้ 1 2 3 เห็นไหมครับ Please enter the path of the folder ผมก็ Ctrl V ลงไป หลังจากนั้นตอบโอเค 1 2 3เขาบอกอะไรครับ ให้เรา enter value อย่างเช่นผมขอโอเค แล้วโอเค enter ปั๊บ สังเกตดูครับทุกอย่างวูบวาบวูบวาบโอ้โห ทุกคนครับ มองกันไม่ทันกันไปเลย แสดงว่าตอนนี้คำสั่ง run ได้แล้วทุกคน แต่ถ้าทุกคนลองตั้งข้อสังเกตตอนนี้จะมีผลเฉพาะชีต1หมายถึงชีตแรกที่อยู่ซ้ายมือสุดของแต่ละ workbook ทุกคนครับ แล้วก็ที่เหลือก็ตามนั้นเลย ผมลองไปเปิดขึ้นมาสัก book แล้วกัน เช่น book 3ก็ได้ครับ double click ขึ้นมาให้ทุกคนเห็นเลย สังเกตไหมครับ โอเคใส่เข้าไปในช่อง A1 แล้วเฉพาะชีต1หมายถึงชีตที่อยู่ซ้ายมือสุด แล้วชีตทางขวามือล่ะ1 2 3 ยังไม่มาทุกคน แล้วทุกคนลองคิดเล่น ๆ ดูต่อครับ ถ้าผมต้องการให้มีผลกับทุกชีตด้วยล่ะทำอย่างไรดี นั่นก็เลยเป็นที่มาของ EP 1 EP 2 ที่ผ่านมา ถ้าทุกคนได้ลองกลับไปทบทวนดูดีๆ ทุกคนจะรู้สึกว่าน่าจะใช้คำสั่ง for next ได้เข้ามาครอบตรงนี้เลย enter ลงมาเคาะแท็บเข้าไป for i เท่ากับ1 to sheet count ผมลองใส่เข้าไปตามนั้นก่อนทุกคนครับ sheet count เรียบร้อย ผมน่าจะลองใช้ sheet count ได้เลย เพราะตอนนี้ workbook เปิดขึ้นมาแล้วนั่นเองทุกคนตั้งข้อสังเกตคำสั่งด้านบนนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ enter ลงมาแบบนี้แล้วก็ next อะไรครับ next i แสดงว่านี่คือคำสั่งที่ผมต้องการก็คือมีผลกับทุกชีตนั่นก็เลยเป็นที่มาคำว่า sheet เขาทุกคนครับ หลังจากนั้นลองตั้งข้อสังเกตตัวแปร i ต่อ ผมก็น่าจะยัดตัวแปร i เข้าไปตรงนี้ต่อทุกคนเห็นความจริงชัดเจนมาก แล้วหลังจากนั้นทุกคนครับดูดีๆ ผมไปที่ run แล้ว run 1 2 3 Ctrl V ก็คืออะไรครับ ก็คือใส่ที่อยู่ของไฟล์เหล่านั้นที่ผม Copy มาเมื่อกี้แล้ว Enter ก็ได้ 1 2 3 ผมขอใส่เป็นคำว่าว้าวบ้างทดสอบแบบนี้ก็ได้ Enter ทุกคนตั้งข้อสังเกตดูครับ วูบวาบวูบวาบเสร็จแล้ว ลองไปดูสิครับว่าจริงหรือเปล่า ผมขอเปิด book 2ขึ้นมาบ้างดูสิ แล้วหลังจากนั้นผมลุ้นต่อทุกคนครับชีต2ชีต3โอ้โห ทุกคนครับเรียบร้อยแล้วครับ ผมขอปิดไปขอเปิด book 1ขึ้นมาดูบ้างสิ เป็นการตรวจสอบทุกคนครับลองดูนะชีต2ชีต3ชีต4มีผลกับทุกชีตทุกไฟล์เรียบร้อยแล้วครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ทุกคน แสดงว่าตอนนี้คำสั่งใช้งานได้แล้วทุกคนครับ แป๊บเดียวได้เรื่องแล้ว หลังจากนั้นทุกคนครับ ผมลองใส่คำสั่งเพิ่มเติมเข้ามา เพื่อให้ทุกคนลองตั้งข้อสังเกตไปพร้อมๆผมนะครับ ผมคลิกไปที่ Active Workbook ผมคลิกมาที่หลัง Active Workbook แล้ว Enter ลงมา ผมขอใส่ MSG box แล้วก็ใส่เป็นคำว่า this is this is ก็คือนี่คือ นี่คือผมขอเคาะ space แล้วก็ double quote ครับ แล้วก็เครื่องหมายเชื่อมก็คือ ampersand and เคาะ space ด้วยครับ แล้วพิมพ์เป็นคำว่า active workbook name แสดงว่าผมต้องการ message box แสดงชื่อ workbook มาด้วยทุกคน แล้วหลังจากนั้นทุกคนดูต่อครับ ผมเลือกบรรทัดเมื่อกี้เลย message box Ctrl C แล้วคลิกไปที่ข้างหน้า next i ตรงนี้แล้ว enter ลงมา ตั้งข้อสังเกตครับ แล้ว Ctrl V ลงไป ผมเปลี่ยนจาก active workbook เป็น active sheet ทุกคนดูดีๆนะครับ เอาละดูดีๆ แล้วผมใส่คำว่า active sheet เข้าไปแบบนี้ทำไมผมใส่ message box ขึ้นมาเพื่ออะไรทุกคนดูต่อเลย ผมไปที่ run แล้วก็ run 1 2 3 Ctrl V แบบนี้ไม่ได้ <laughs> แสดงว่าผมต้องไป Copy อะไรครับชื่อโฟลเดอร์ชื่อ path มาแปะก่อน ถ้าเป็นแบบนี้ผมขอ cancel ก่อนครับ cancel ไปก่อนทุกคน ทุกคนคิดว่าผมทำแบบนี้ดีกว่าไหม ผมเลือกตรงนั้นอีกทีนึง Ctrl C ดูดีๆครับ แล้วก็ Enter ลงมาตรงนี้ ดูดีๆครับ แล้วผมขอใส่ double quote แบบนี้รอไว้ก่อน ตั้งข้อสังเกตครับ ดู cursor ครับ และผม Ctrl V หลังจากนั้นทุกคนครับ ผมไปเลือกหลังจากนั้นผมไปเลือกแถวนี้ทุกคนครับ อาจจะมีเสียงปุ้งปังปุ้งปังบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติทุกคน หลังจากนั้น Ctrl C แล้วคลิกลงไปตรงนั้น Ctrl V แล้วผมก็คอมเมนต์บรรทัดนั้นไว้เลย แสดงว่าผมไม่อยากใช้ Input Box แล้วครับ ผมต้องการระบุเข้าไปเลยว่านั่นแหละอยู่ที่นั่นแหละครับ เช่นเดียวกันในส่วนของ Input Value ถ้าผมไม่อยากได้ Input Box ทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน เลือกแบบนี้ Ctrl C คลิกลงไปตรงนั้น Enter ลงมา แล้วก็ Ctrl V ขอพิมพ์ Double Quote ก่อนถูกต้องไหมครับ เช่นใส่เข้าไปว่า xxx แล้วก็แบบนี้เสร็จเรียบร้อย อย่าลืมใส่คอมเมนต์ด้วยครับ นี่ครับทุกคนแล้วหลังจากนั้นผม run ได้เลยไปที่ run run ทุกอย่าง auto เห็นไหมครับ นี่คือ message box this is book 1 ทำงานแล้วครับ นั่นคือความหมาย active workbook name ทุกคนครับ สังเกตที่ครับ ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ ตอนนี้โดย default อยู่ที่ชีต1นะอ่ะผมตอบโอเค ต่อไป this is sheet 1โอเคต่อ this is sheet 1ทุกคนคิดว่าผมต้องไปเพิ่มเติมคำสั่งอะไรเข้ามาครับ เยี่ยมมากสังเกตไหมครับ ตอนนี้ message box ไปเรื่อยๆ แต่ชีต1ตลอดเลย เพราะอะไรครับ เพราะผมลืมใส่คำสั่งให้เลือกชีตก่อนทุกคนครับ นี่คือโลกความจริงของการประยุกต์ใช้ แสดงว่าตรงนี้ผม enter ลงมาแล้วก็เคาะเคาะเข้าไปแบบนี้ และอาจจะใส่ dot เลียนแบบเข้าไป with end with ที่เราเรียนกันมาใน EP 2 เมื่อวานทุกคนครับ select ไม่ใช่ <laughs> เป็น dot อะไรครับทุกคนครับ dot sheet sheet อะไรทุกคนครับ sheet i ปิดวงเล็บ dot select แล้วกัน แปลว่าเลือกไปเลยครับ แบบนี้น่าจะโอเค นี่คือแนวทางการประยุกต์ใช้ทุกคนครับ ค่อยๆ ตั้งข้อสังเกต ค่อยๆ เห็น ค่อยๆ เพิ่ม ค่อยๆ เติมเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นผมขอ run อีกครั้งหนึ่ง1 2 3 run น่า book 1มาแล้วทุกคนดูดีๆครับชีต1ชีต2ถูกเลือกแล้วทุกคนครับ เห็นไหมครับชีต2ชีต2อ่ะผมโอเคไปต่อชีต3ชีต4ต่อไป book 2ทุกคนครับชีต1ชีต2ชีต3โอเค book 3แล้วครับนี่ฮะ enter อย่างเดียวแล้วตั้งข้อสังเกตทุกคน ไปได้เรื่อยๆแล้วครับ นี่คือเอาความรู้ความเข้าใจใน EP 1 EP 2 มาเชื่อมโยงเพื่อสร้างความเข้าใจมากขึ้น นี่คือไอเดียการเรียนรู้ทุกคนครับ แล้วนำไปปรับใช้ได้เลย step ต่อไปสมมุติว่าผมต้องการแบบนี้ได้ไหมทุกคนดูดีๆครับ input value ตอนนี้ผมคอมเมนต์เลย แล้วผมมาปรับตรงนี้ทุกคนครับ อันนี้ผมขอเลือกก่อนเนาะขอเลือกแบบนี้ปั๊บ แล้วก็ Ctrl C คลิกลงไป Enter ลงมา Ctrl V แล้วผมขอคอมเมนต์ตรงนั้น แล้ว a1 value ตรงนี้สมมุติว่าผมเปลี่ยนเป็นหัวตารางแล้วกันว่าเป็น ID ในกรณีที่ต้องการแปลงหัวตารางให้เหมือนกันทั้งหมดเลยในโฟลเดอร์นี้ทุกคนเห็นไหมผมก็ทำแบบนี้ได้เลย และที่เหลือก็ลอกการบ้านแล้วนะครับ Ctrl C คลิกลงไป Ctrl V Enter Ctrl V แล้วต่อไปผมก็ใส่เป็นอะไรครับ B1 อันนี้ผมก็ใส่เป็นอะไรครับ C1 สมมุติตอนนี้ผมสมมุติว่าเป็น name แล้วกัน C อ่ะแบบนี้ก็ได้เผื่อเห็นไหมครับ ต่อไปครับตรงนี้เป็นอายุ แล้วแต่ครับทุกคนครับ นี่คือการนำไปปรับใช้แล้วนะ ผมก็ไปที่ไหนต่อทุกคน run แล้วก็ run 1 2 3 ตั้งข้อสังเกต book 1ทุกคน นี่ครับไปแล้วครับนู่นครับ เรียบร้อยนี่ครับทุกคน ชัดเจนมากใช้งานได้จริงจังเป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับ เรียบร้อยเรียบร้อยผม Enter อย่างเดียวแล้วตอนนี้ ทุกอย่างชัดเจนใช้ได้แล้วครับ นี่คือแนวทางการใช้ OpenAI เข้ามาช่วยแล้วที่เหลือมาต่อยอดต่อด้วยตนเองปรับใช้ได้เลย ในส่วนของคำสั่งเหล่านี้ที่เขาให้เรามาอัตโนมัติเนี่ย ถ้าใครสงสัยว่าคำสั่งนี้ทำหน้าที่อะไรหมายถึงอะไร ผมแนะนำให้ทุกคนใส่คอมเมนต์ไว้ แล้วลองไปรันต่อด้วยตนเองสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์สวัสดีครับผม